1 2 1 2ไม่ต้องรีบมาก1 2ตึงตึงไม่เอา1 2ตึงตึง ยับ ยับไม่เอายับมายับฟังยับ ยับทิ้งขวาตึงทิ้งขวาตึง1 2ตึงตึง1 1 2ตึงตึง1 2ตึงตึงตีมัด1 2 3 4ไป ยับ แอบยับทิ้งขวาแอบ1 2ตึงตึงตีมัด1 2 3 4ไปยับ แอบ แอบทิ้งขวาทิ้งขวา1 2ตึงตึงตีมัด1 2 3 4ไม่เดี๋ยวลองออกตีน อ่ะลองให้ค่อยๆขึ้นมาก่อน ค่อยๆขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมา ไปเอาบิดเอาขวาเอ้ย มา อุ้ย ไปอุ้ย ไปเอาใหม่ดิ อุ้ย เอาอยู่ดีๆไม่งงเงกงงเงก นี่เอ้ยไม่เอาไม่แกว่งไม่แกว่งยืนดีๆไม่ต้องรีบ ปึ้ง ปึ้งกลับมาอยู่ที่เก่า หนูเอาขวาก่อน จึ๊บลงไปอยู่ที่เก่า ปึ้งปึ๊บ ไม่แกว่งไม่แกว่ง ไม่ ปึ้งปึ๊บ เอาไงไม่เลยไม่เลยใจเย็นปึ้งจึ๊บ นะ ปึ๊บมาออก เอาละเอาที่ขวาทีเดียวก่อน แฮป แฮป แฮปทิ้งขวาตึง1 2 1 ตึง4มัด1 2 3 4 1 2 1 ตึงอิน อุ้ยอิน อุ้ย1 2อุ้ยอุ้ยอิน อุ้ยอิน อุ้ย1 2 ตึงตึงอิน เอ้ย มา เอ้ย ไปไป ไปยับ ยับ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 ทิ้งขวา1 2 1 1 4มัด1 2 3 4ไป ไป1 2 1 1อิน อุ้ยอิน อุ้ยอี อุ้ย ยาวยาว ยังไง ไปมาหายใจยาวมาหายใจยาว
มวยดีมวยแข็งแรงอยู่ที่ครูฝึกนะฮะครูฝึก ท่านนี้ก็
เอามวยคู่ต่อสู้เขามาหามาชิป
มีค่ายอยู่ที่ซับไพวันนะฮะ
เอ้ย ไม่เป็นไรชิป
สอซับไพวัน
อุ้ย
เป็นค่ายมวยอีก้ที่หนึ่งนะฮะน่าสนใจ
ถีบโอ ย เอาถีบนะเอาถีบ
เคยปั้นเด็กมาแล้ว
เอาถีบดิถีบดิ โอ้ย โอ้ยเอาทำไงทำไงเอา
ติด ทีมชาติก็มีนะครับ
ทำไงเอ้ยไม่เป็นไรเอาทำไงกูต่อสู้กับเขาไปแล้วเนี่ยเอาทำไง
ผ่านมาหลายรุ่นแล้ว
ทำไง ทำไงทำไงถีบถีบเดี๋ยวถีบเครื่องทิ้งไปดิถีบดิถีบ หายใจยาว ทิ้งขวาหนึ่งสองสี่มัดหนึ่งสองสามสี่ สี่สี่หนึ่งสองออกสี่นะหนึ่ง เร็วเอ้ย เร็ว เอาหายใจยาวก่อน